それでもきっと間違っていないよね、私たちのストーリー。今までもこれからも迷いながら Just let it go。
สวัสดีครับ อยู่กับผม EXPss นะครับ ก็นี่ก็ อี พี ห้า แล้วก็ คิวไปได้แล้วหนึ่งตัวลืม ลืมกดอัดคลิป <laughs> ก็วันนี้อยู่กับน้องจิ้งจอกน้อยนะครับ ก็ยืนเลนก็ให้นาคอสฟาร์ม ก็เลยต้องมายืนเลนแทนก็จะเป็นยังไงก็ลองมาชมด้วยกันอ้อลืมพูดกับชื่อ ก็ไม่รู้ว่ามันชื่อ fennik หรือฟินิกนะ ไม่แน่ใจ ถ้าอ่านผิดหรือยังไงก็ขอโทษด้วยละกันครับยังไงก็มารับชมก่อนเลย เก็บเวลกันก่อน ฟิลสี่แล้วเพื่อนจ๋ามาเร็วมาเร็ว สักตัวสองตัว เปิดแล้วนะอ้าวยิงยืนยิงฟรีสิครับ แบบนี้ ตายไหม ตายไหมครับ ได้หนึ่งตัว เพื่อนตายแต่ว่า บัสเหรอ ลาดครับ ขอโทษนะเพื่อน ไม่เป็นไรหรอกนะแซววิ่งลงมาช่วยล่างทีเพื่อน ใครก็ได้ สักคน วิ่งมาหน่อย ไอ้อ้วนมันดันป้อมแล้วนะ จะไปไหนอ้วน ดันป้อมเหรอ ยิง ยิง วิ่งไปดี ยิง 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 เอาเลยเพื่อน เฮ้ย โดนดูด อ่า เสร็จไปอีกหนึ่งครับ เนี่ย ขอบคุณที่มาช่วยเพื่อน มามามาวิ่งไปช่วยบนก่อนมา บนโดนแล้ว โดนแล้วแน่เลย ช่วยทันไหมเนี่ยยิงครับ ตายไหมโอ้ไม่ตายเอาถูกสวนละผม <laughs> ตายแน่โอ้ย โอ้ยดีนะ โลกิไม่ล็อก โอ้ยเพื่อนมาช้าจัง มาเพื่อน เข้าไป ยิงให้ยิงให้ครับยิงให้ได้อีกหนึ่งครับ เอาเอาเพื่อนโอเค มาเป็นกระบวนเลยเพื่อน ไม่ต้องมาช่วยก็ได้ รอดอยู่แล้วแหละ เอา โหวิ่งสวนศัตรูเลยเพื่อนกู เอาเรียบร้อย <laughs> โอ้ย โอ้ยโดนโดน เอา เอาไหนๆก็มาแล้วสู้ซะหน่อย ไอ้ฉลามหัวค้อนไอ้ฉลามหัวไม้ไอ้ปลาหมึกเอ้ย ไอ้เอ้ยบาตันจังหวะดีพอดีเลยนะมึง เพื่อนเห็นบัสไหมด้านหลังนะเพื่อนเอา เอานาคอสโอ้โห แหมไม่สนใจเลย ตายอีกแล้วไม่มีใครสนใจเลย <laughs> โอ้ย โดนยับเยินแน่เลยทีนี้ ยืนซุ่มในเนี้ย ต้องมีสักตัวผ่านมาฮะเห็นป่ะมาแล้ว <laughs> เอามันดิเพื่อน ผู้โชคดี เอาดันต่อเลยดันต่อเลย มันเสียแล้วหนึ่งตัว ห้าสี่สบายสบายเอาโผล่มา มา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 เอา อันตีให้ละ ยิง ยิงครับตายไปเนาะ โอ้ยเพื่อนเกือบตาย เอาเพื่อนอืม ตายมาครับอืมโหรู้สึกว่าจะได้แต่เรานั่นนะ ได้เราหรือเปล่า อืม บัตตายอ่ะ โอ้ได้เราจริงๆด้วย เอาดันเลยเพื่อนมันเอาป้อมเราป้อมหนึ่งเราเอาคืนสอง เอาไง จะรอสวนหรือว่าจะสวนกันไปเลยเอาแซว โอ้ยเพื่อนแม่งห้าสี่เลยอ่ะมึงถอยมาก่อน ถอยมาก่อนเอา เอาเก็บโดนแน่เลยเพื่อนกู เอาช่วยนะถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน ไอ้เวรนี้แม่งบอกถอยแม่งมึงเข้าไปอีก เอ้ยเอาเอาเอาตาย โดนแล้ว บัสมาบัส ยิงบัสอืม โอ้ยเกือบตาย สวนเลยป่ะ เอาเลยไหมถ้าเอาเอาเลยเนี่ย โอ้ยมันเยอะอะถอยกัน <laughs> เอาบนก่อนนะเพื่อนเอา ได้หมดแล้วเอาถ้าเพื่อนสดชื่นเอา จัดไป เห็นไหมยิงยืนยิงฟรีครับแบบนี้ ยืนยิงฟรี ยืนยิงฟรี ได้ไหม โอ้ย skill ไม่โดน เออ ว่าจะล้าซะหน่อย เออไม่เป็นไร ก็นี่คือหน้าต่างไอเทมของตัวจิ้งจอกน้อยของผมนะครับ ก็ ไอเทมฟาร์มธรรมดาเหมือนคนอื่นใช้ทั่วไปเนี่ยครับ ก็ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองไปใช้ดูก็ อย่าลืมดูคลิปจบแล้วก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ